นายกเศรษฐา ทวีสินนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬารวมทั้งรัฐมนตรีนายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีติดตามปัญหาน้ำท่วมขังเทศบาลกาญจนบุรีย้ำจัดลำดับความสำคัญให้เป็นไปตามแผนใช้จ่ายงบอย่างเหมาะสมวันนี้ 11 พฤษภาคม 67นายเศรษฐา ทวีสินนายกรัฐมนตรีและคณะที่ติดตามประเด็นปัญหาน้ำท่วมขังซ้ำซากในพื้นที่เทศบาลแปรกพร้อมรับทราบโครงการพัฒนาพื้นที่ชุมชนตามผังเมืองรวมกาญจนบุรี 3 ระยะเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมบริเวณถนนพัฒนาการและถนนแสงชูโตบริเวณอบจ.รวมถึงความจำเป็นที่จะทำโครงการระบบสูบน้ำทุ่งท่าล้อเพื่อผันน้ำบางส่วนจากห้วยน้ำใสไประบายลงแม่น้ำแม่กลองงอโดยวิธีการสูบน้ำเพื่อลดปริมาณน้ำที่จะระบายผ่านห้วยยนาคราชและบรรเทาปัญหาน้ำท่วมขังในทุ่งท่าล้อรวมถึงรับทราบแผนการพัฒนาพื้นที่ย่านสถานีกาญจนบุรีพัฒนาเป็นตลาดกลางค้าปลีกค้าส่งพื้นที่อยู่อาศัยระยะยาวและพื้นที่สวนสาธารณะนายกได้สอบถามสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นจนนำมาสู่การดำเนินโครงการนี้พร้อมย้ำขอให้จัดลำดับความสำคัญเร่งด่วนให้เป็นไปตามแผนที่กำหนดเร่งให้แล้วเสร็จใช้จ่ายงบประมาณอย่างเหมาะสมและเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนจุดที่ 2 นายกรัฐมนตรีนายเศรษฐา ทวีสินได้ตรวจเยี่ยมอุตสาหกรรมโคนมในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีอำเภอเมืองกาญจนบุรีจังหวัดกาญจนบุรีและได้พบปะประชาชนและข้าราชการที่มาให้กำลังใจ 11 พฤษภาคม 2567